สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่ดาแฟมิลี่ ก็ได้มา กับแม่ชีนะคะ มาที่ริมน้ำนะคะห้วยบางทราย เพื่อที่จะมา
หมายถึงยางไหลลงไป
เรียกเอาดวงวิญญาณของน้องนะคะ กลับไปบ้าน
เอาหนาไปก่อนเอาหนาไปก่อนค่ะ
เอ้ย น้ำมันก็เลือกกับพานมาเล่นเนาะ
กะมันมากรีดยางนำแม่ซุมื้อ
อืม
พายพายเรือข้ามนี่
อืม
ซุคืนซุมื้อเนาะ
โอ้กลางคืนก็มา
กะมานั่นแหละมากรีดยางเนาะกะมานำแม่ซุมื้อ
อืม
พายเรือข้ามไปล่ะ
อืม อืมเห็นหมองนี่กับหมองนี่อีหลีเนาะในภาพนิมิตนี่เนาะ
เห็นหม้องนี้บ่
อืมในภาพนิมิตมาแต่เมื่อคืนนี่เห็นหมองนี่แหละ ลกลก ลงน้ำไทยเด้อแม่เอ้ย น้ำไทย
ป๊าดหกแท้เนาะ
มันก็ไม่ได้ลึกเท่าไหร่ มันตื้นเลย
มันมันบ่ได้มันบ่ได้ลึกหม้องนี้น่ะแต่หม้องรถหม้องอันนั้นน่ะมันลึก
อืม โอ้ขอกยาแล้วติดกระติกก็ มันติดใหม่ละค่ายางเขา นี่บทมันข้างขึ้นทางทางลง
แม่น
โอ้ยนี่ คือคนรถคือบ่มีหมู่คนเที่ยวเถอะ
คอยย่างอยู่คอยย่างอยู่
บ่เที่ยว บ่เที่ยว ใช้เรื่อง ผักสมผักขมผักสมบ่เกิดบ่เนาะ
อือ
อืม คอยย่างเด้อแม่เอ้ย
ก็ยังไม่ถึงโอ้โอ้โอ้
คอยย่างใส่กันเด้อ
หกเนาะ นี่ไง น้ำมันเป็น เขาเรียกว่า สองห้วยบางทรายมาไหลจอดกันตรงนี้ อีกห้วยหนึ่งนะคะ มาทางนู้นนะคะ มาทางเหนือมาทางแก้งนางนะคะ อีกสายหนึ่งก็จะมาสายนี้หัวสูงนะคะ ก็ไหลมาจดกันตรงนี้นะคะ ก็เป็นลำห้วยบางทรายใหญ่
ที่ห้องดีนะ
ตอนนี้ก็กำลังจะลงเรือนะคะ แต่ก่อนแม่ดา สมัยก่อนๆที่แม่ดาอยู่แม่ดาก็จะมาลงเรือ นี่แหละค่ะซ่อนพายเรือล่องแม่น้ำลงหา ซ่อนกุ้งซ่อนปลานะคะ แต่ก่อนแถวนี้มันจะเป็นน้ำหมดเลยนะ มันยังไม่เป็นหาดทราย มันยังไม่เป็นหาดทราย มันจะเป็น มันจะเป็นเกาะกลางเนาะตรงนี้ ตรงนู้นก็จะเป็นริมน้ำทั้งหมดเลย ก็จะนั่งเรือ อันนี้
ตอนนี้ละไม่ต้องลงเรือดอก บ่ เพิ่นเอาอยู่ตาฟังทีละ
เรืออันนี้บ่เป้
เรื่องขึ้นเรื่อย
อ๋อ
แล้วมาคุยก่อนลูก
ซุกเรือออกไปให้แน่
เตียงกินข้าว
ไปนั่งอยู่บ่
ไป ไปจะพ้น
มาขอน้อยนาเป็นอยู่ดอก
เอาแม่ให้แม่พี่กินก่อน เป็นแบบใดล่ะกินเลยแม่ เคยกินที่ยาก
นั่นไงเรือนะคะ เรือที่จมน้ำ
เอาไม้ไผ่ออกมาเปะใช่ให้แม่พี่นั่ง เออแม่นั่งหัวนี่ล่ะ แม่นั่งหัวนี่
น่าจะเป็น ฝั่งทางโน้นนะคะ เพราะว่าเป็นทางขึ้นไปสวนยางนะคะ เป็นทางขึ้นไปสวนยาง แล้วมันก็ น้ำก็ลึกนะคะ น้ำก็ลึก ริมฝั่งก็ชัน น้องเขาคงจะข้ามไปฝั่ง สวนยาง
เออดับอยู่นี่บ่ได้บ่ ยังไงเขาก็อยู่นี่ เอาอยู่นี่อย่าไป อย่าออกเตียง เตียงอย่าออก อย่าออก กลับคืนบ่ให้ออก ออกบ่ได้
อันนี้ละเอออันนี้ได้เนี่ย
เอานี่เลย เอาขึ้น
ไม่ก็อยู่ตรงนั้นแหละไม่ไม่ขึ้นก็ได้
บ่ขึ้นก็เอาอยู่
ก็ทำพิธีเลย
เอออ่ะ
ยังไงมันก็ยังอยู่ในดินอยู่ ก็จะมาทำพิธี เรียกวิญญาณนะคะน้อง ขึ้นมาจากน้ำ ฟังจากที่แม่เล่านะคะน้องอาจจะข้ามนั่งเรือเล็กนะคะ จะข้ามไปฝั่งโน้นจะขึ้นไปสวนยาง แม่ก็น่าจะซ่อนกุ้งอยู่ฝั่งทางนี้นะคะ เพราะว่าโทรศัพท์แล้วก็อุปกรณ์นั้นก็จะอยู่ฝั่งทางนี้ เสือกบ่ได้ย้อนลงน้ำบ่เสือกนะ พ่อแม่นสายสิญจน์บ่ได้ย้อนลงน้ำบ่
โธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆ
อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
พุทโธเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
สัมมา สารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมาสารถิ มนะ มนุสนางพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมาสารถิ
ปล่อยลูกเขาปล่อยเขา ข้าวหอมเอ้ยเมื่อกับแม่ละลูก
อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมาสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมาสาร ภะคะวะติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมาสารถิ เทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
เจ้ากรรมนายเวรอยู่ตรงนี้
วิชชา จารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมาสารถิ
นั่งลงสะก่อนแม่นั่งลงก่อนให้หลานดึงอันเป้จับจับแม่ชีเนี่ยเด้อ
ทาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโส
เราสิล้มเพราะว่าเราบ่แข็งแรง
ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุท
เราก็เจ็ดสิบกว่าแล้ว อ๋อแม่ชีทั้งพุ่นก็สิล้มมัน
โธ วิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริส
นั่งลงแม่ไม่เข็ม
ธัมมาสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติ
อ่ะแม่ลงมา เอาเอาเอาแม่ชีนำ เอาแม่ชีนำ
อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมา
ให้มีแพมาบ่
มาเป่ามาเป่าหัวให้ผู้นี้นะจ๊ะ
สัมพุทโธ
มีแพมาอุ้มเอา อุ้มเอาเมื่อเขาเมื่อแล้วเขาออกแล้ว
อุ้มเอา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 
เขาเมื่อแล้ว อุ้มเอา
กลับบ้านเขาหอม กลับบ้านกับแม่ใหญ่พ่อใหญ่เด้อ
เป่า
กลับบ้าน
หอมไปเมื่อกับแม่มา
ไปรับเอาบุญกุศล
ไปมาหอมเอ้ยลูกรักแม่เมื่อกับแม่เด้อมาฟังเทศน์ฟังธรรมลูกไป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 
แม่ซี่เข็มคือไม่เจ้เอาแน่แม่ซี่เข็ม
กลับบ้านเฮา
ไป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 ลูกไปแล้ว
อย่ามานอนมานั่งอยู่นี่ได้ลูก
ไปไปไปอย่ามานั่งนี่เมื่อเมื่อเฮือนเมื่อซ่าน
ไปไปไปกลับบ้านลูกเอ้ย
เมื่อเมื่อ
เออเมื่อเฮือนเมื่อซ่านรับเอาส่วนบุญส่วนกุศลคุณ
เมื่อเด้ อ เมื่อรับเอาส่วนบุญส่วนกุศลเด้อลูกเด้อข้าวหอมเอ้ย
มานั่งอยู่นี่บ่ได้เมื่อเมื่อเมื่อเฮือน นั่นเขาอุ้มเอาแล้วท่าน ไปเมื่อ ไปไป มาแล้วไป มาแล้วเมื่อแล้ว
ไปเมื่อเมื่อเมื่อลูกเอ้ย
เขาปล่อยแล้ว
ปล่อยแล้ว
คือเอาเด้อเตียง
อุ้มเอาเอาเมื่อเฮือนเมื่อซ่านเฮา
ไป
อยู่นี่มันบ่มีดอกบ่มีเชื่อเฮา
มาอยู่เฮือนอยู่ซ่านเฮาเด้อลูกเอ
เออ
เมื่อ้เด้อลูกเอ้ย
ย
เมื่อขี่รถนั่งหน้าเด้อนั่งหน้าเด้อ
เมื่อนางหนาเด้อ
ไปกับพ่อกับแม่นั่งหน้า
เมื่อรับศีลรับพรเด้อลูกเด้อ
อืม
เมื่อสร้างบุญสร้างกุศล ถือศีลปฏิบัติอยู่วัดเด้อลูกเด้อ จังสิได้ไปเกิดภพภูมิที่ดีเด้อลูกเด้อ
มาลูกป้าป้าเมื่อกับแม่เด้อลูกเด้อ
ถอดเลยเปิดนะแม่จะถึง
ป้าลูกป้าเมื่อกับแม่เด้อลูก
ถอดว่าได้ดอกน้ำ
ว่าผ่าขาวเมื่อเด้อแม่เด้อ
น้ำใส่
น้ำน้ำน้ำไผ่
มาฟังเทศฟังธรรมนะฟังบุญฟังกุศลเด้อลูก แม่กับแม่ลูกแม่มารับแล้ว แม่มาลูกมาเลย
เปิดประตูไว้แล้วบอก
ไปไหมฝากไปเปิดประตู
เดี๋ยวโซเฟอร์ยังอยู่ข้างหลังอยู่
เดี๋ยวจะวิทย์ป้าไผ่เดี๋ยวเพื่อไปเปิดประตูทา
ไป โซเฟอร์ไปเปิดหน้ารถไป
โซเฟอร์ลัดไปหนีเลย
ย่างลัดไปเลือกเขาของเขาไปนั่งรถก่อน
เออดวงแม่มันแข็ง
เอาไปอยู่
ขนาดแม่ผู้เดียวยังดำหาลูกเจอนะนั่นน่ะ ดวงแม่มันแข็งอีหลี
ของมันแข็ง
จ้า
หลวง ตามทางเราที่เอาอีเตยก็อีที่มานอนอยู่โรงพยาบาลนั่นน่ะ เอานั่งเอานั่งน้ำโตนั่นล่ะเป้เอ้ย เอานั่งหนาเลยเอานั่งหนาเลย น้ำมันต์พระอาจารย์ก็บ่ได้เอามามันอยู่เทศน์ที่วัด
มาเด้อเมื่อกับแม่เด้อลูก มาเด้อมาเด้อเมื่อกับแม่เด้อ เมื่อกับแม่เด้อลูก มาเฮือนมาซ่านเฮาเด้อลูกเด้อ
ตถาเลติกาธรรมา ปะตาธัมมาทาสเนนะปหาตาภาธัมมา วนายปหาตาภาธัมมาเนวทาสเนนภาวนายปหาตาภาธัมมาทาสเนนปหาตาภเหตุกาธัมมาภาวนายปหาตาภเหตุกาธัมมาเนวทาสเนนนภาวนายปหาตาภเหตุกาธัมมาอาจยคามิโนธัมมาอปัจจยคามิโนธัมมาเนวจยคามิโนนาปัจจยคามิโนธัมมาเสขาธัมมาเสขาธัมมาเนวเสขานาเสขา ธรรมาปริตาธรรมามหคตาธรรมาอัปปมานาธรรมาปริตาลัมมนาธรรมามหคตาลัมมนาธรรมาอัปปมานาลัมมนาธรรมาหินา มัชฌิมาธรรมาปณิตาธรรมามิตตานิยตาธรรมานันทรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยเนสยปัจจโยอุปเนสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนาปัจจโยกามปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทริยปัจจโยชานะปัจจโยมาคปัจจโยสัมปโย ปัจจโยวิปโยตปัจจโยอาติปัจจโยนาติปัจจโยวิคตาปัจจโยอวิคตาปัจจโย
ครับเชิญเจ้าภาพครับ สี่คนครับ นัดถวายซองครับสี่คน
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ